เอสำหรับหายไปนาน อันนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ คือ มันน่าจะเป็นกระทะนะคะ แถมภาษาจีนด้วยอ่านไม่ออก ราคามันก็จะอยู่แปดร้อยเก้าสิบแปดบาท เราไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร ซึ่งเราแกะมาก่อนแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค นี่หน้าตามัน อันนี้น่าจะเป็นฝาปิดแหละ อืม อันนี้น่าจะเป็นแนวคิดที่เขาแถมมาให้สีสวยด้วย อันนี้ เป็นลูกปิดมั้ง ไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นที่วัดอุณหภูมิไม่เชื่อเลย ส่วนอันนี้ เราไม่รู้นะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่ไงทุกคน มันแถมมาให้แล้วนี่ แต่เรายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะทำเลย นี่ก็น่าเป็นราคามัน ส่วนใหญ่ก็จะเจอแต่ภาษาจีน ใครอ่านออกก็ช่วยแปลให้หน่อยนะคะตรงนี้ เนี่ย ในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไปละ